ช่วงนี้ประมาณสักมีนาถึงพฤษภาคมนะครับคุณผู้ชมได้ขึ้นไปทางภาคเหนือก็จะมีประเพณีสำคัญของชาวไทยหรือว่าชาวไทยใหญ่
ครับ
นั่นคือปอยส่างลองหรือว่าการบวชลูกแก้ว
อืม
ไปแม่ฮ่องสอนมาเองนะครับไปดูว่าโอ้โหเวลาการบวชปอยส่างลองทุกคนนะครับเขาเรียกว่าลูกแก้วหรือปอยส่างลองเองต้องแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างเต็มที่ทีเดียวนะครับและขบวนเนี่ยคุณผู้ชมดูสิสวยงามมาก
ครับ
ค่ะ
เขาบอกวันนั้นเนี่ยเป็นขบวนที่ทุกๆคนเนี่ยเตรียมตัวที่จะมีเทศกาลสำคัญก็คือปอยส่างลองนี่แหละครับคุณผู้ชมถ้ามีเสียงขึ้นให้นิดหนึ่งนะครับจะได้เห็นบรรยากาศนะครับเขาบอกว่าขบวนเนี่ยเวลาผ่านไปนะทุกคนเนี่ยจะต้องทำอะไรรู้ไหมโปรยข้าวตอกเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับมีทั้งหมดประมาณ10
อืม อ๋อค่ะ
กว่าขบวนนะครับที่ผมไปวันนี้เป็นวันที่2จริงๆเนี่ยปอยส่างลองจะมีประมาณ3วันเป็นอย่างน้อยนะครับผมไปวันที่2วันที่2สำคัญยังไงเป็นวันที่เขาจะแห่ส่างลองส่างลองก็คือ
ครับ อ๋อ
สามเณรนี่แหละครับ